สวัสดีครับ สวัสดีครับ กันดียายไปแห่ตุกตันยออะคนเด็กก็เลยกว่าเด็กหรอว่าเอสฟาดูสินว่าสิฟาดู
มาเยอะๆเด้อสบลิสิกับพลอ
ว่าเนี่ยไปหาตะลอยหาตะลอยเขาว่า อี เด็กคุกดูย อีดูเลลอลีเลลอลี นี่ได้ได้เลลอลีคนเนี่ยไม่เปิดกันเลยพอแล้วมั้ง แค่ก็ว่ากูเชื่อละ
啊，他说，那我这里来改掉。
เว้ยบอกเลยเพื่ออะไรมั้งอีไม่ที่มึงหน่อยก็อีกเลยใจอย่างมึงนำ ที่ช้าละเจ้าอย่างนั้น เขาว่าเด้ออีกเลยเจ้าอย่างซื้อบ้าบูหมอกับบ้าบู ในกูแรกกูเชียร์นะ ใช่เลยเลยเจ้าอย่างซื้อมึงนะ เออ เงาเรือล่ะ
我到西里面的，我到西里面的。
เออ มึงเงาเรือ เงามันผมมั่วเว้ย เดี๋ยวมาละ เดี๋ยวมาบ้านเนาะ ลูกไปนะ เอาจบไรยันเนี่ยนะ
มาแล้วเนี่ยสิจะ
มาบ้านเนี่ยกูรู้เลย
เนี่ย
ว่าเลยจะบอกผมเมื่อก่อนที่เป็นสายอะไร เฮ้ยเป็นสายอะไรมากรอยเลยอ่ะ ที่นคู่กันเลยเลยที่ดำกว่า เขาว่าเลยเปิดตีอะไรมึงมาอีตีอะไรตีอะไรเสพันนี่นะ
ไปให้ใจ จะไปที่ใจเลยเลิกไปตรงนี้
พันนี่ลอย นี่นะที่อะไรนี่
จะใครกับปื้อหรอ
เราคือก่อนเราลู่ลาดิ
เนาะ Paw Htoo จื้อแล้วเนาะ
Paw Htoo จื้อแล้วก็
แต่ใครว่าแท้หมุนยอเลยหมุนยอเลยที่เวลาขี้คอลี่
เนี่ยรู้นี่
มาสิเนี่ยเรียนหมูยอนนี่
人们在那摆二的对呀，
ปะว่าเลยมาสิเนี่ยแค่เลยล่ะฮะ
พอดีดอ
怪乱了。
พอสิดอมาสิเนี่ยรอสิละแกสิกับยายว่าย่อยละ มาสิเนี่ยหมู ว่าก็เลยมาสิเนี่ยละมาเลยเอาไว้แต่ Eh Ni หมูยอ นี่มา
你说啦，是你，就在这。
พอเลยลงต่อเดี๋ยว
Oh, really the wally.
เยอะพอไกลอะ
มาชิได้นะไม่
มาเลย
มาชิได้นะ
เออ
พูดทอเออเนาะเฮีย
อาเกวด้านเมดูจ้ะนะเว้ยจะดูตามมันเมดูจ้ะเนี่ยแล้วก็จะดูตามตัวนั้นเนาะ เออ
ใครตุ้ม
อ๋อ
ที่ไหนไว้เนาะ
ตัวนั้นนะ
ไว้เนาะจ้า
ไม่เห็น
แค่นี้ผมมาแล้วมั้งยกว่าญอสเลยอ่ะยกว่าผมมือแต่ Paw Htoo Dah Klay เนี่ยฉันจะกว่า ยกว่าเราอยู่ประมาณนี้บอกทำไมยแกคิมไรยมาละ สิบยี่เจ อะเกเวลายเกกวนซื้อตลอดเลยเนาะแต่คือไม่ให้เนี่ยไม่ให้อิเสละยกวนซื้อตลอดอีกเราจะอินเทอร์วิวเจ๋งมั้ง ตลอดตลอด ตลอดที่จะ พันนี้เจน่ะอยู่เตลีนะว่าอีก็มีตอนพี่เราทายไง ไป อีแต่เราเลยก็ได้ว่าตัวใหญ่นี่ว่าตีเลยว่าตีไม่เลยที่ฉะแต่ข้อกรอบปล่อยบ้ามามีกี่เจว่า นี่ได้อุ้ย ที่ฉันเรามาพูดได้ให้หายนะเมื่อกี้มันนี่เลย นี่นะนี่ นี่นี่ เมื่อกี้นี่เลย ว่าเราเอ็มา
แกก็แล้วกันเนาะตอนนี้ยาเลยฉันนี่ก็ปกติยศสองมั้ง กาลาดิก็ได้ยศสองแหละ
ว้าเราไม่เอาเลยเราไม่เอาเลย
เอาละเอาละนี่ เอาบนท้องเนี่ย เอาละเอาได้มา สี่ คนเรากินข้าวที่ดีป่ะ
这个怎么讲？这个怎么讲？呀，完了。
喂喂。
对对对对对，听到没？听得真严了。你爱，嗯嗯。
哎呀，有欧木啥的？
就说嗯，对吧？这道那这道，这道会不会？我没来个呀，对吧？
ถั่ว
ต้มเลย
ปกเลดเดือดพู
อ่าเดือดทุยอ่ะ
No problem.
เลย ลาลีลาลี
喂，这来，这人把车来放了。
这
ကဲခါနေပကပတ်လေလပေါ်လဲွာလောနော်ပေါ်ကြတယ်ခေါ်တဲ့နာဒီဘတ်ကေဝလဲနော်နော်ကြလဲ
ဘာကေဝလဲ
ဒီဘာလဲ
လေတော့ညာအစရာတော့မြ
ကဲပကလေလ ปอเลว่าเนาะคันนี้
อย่าบ้าฉันจะอย่าตี
คันนี้ว่า Paw Htoo บ้าขอดแนบอย่างนี้ปกเลมอเลยปกเลเลยเนี่ย
แล้วรู้เนี่ย
ฮัลโหลดีได้
เลยเลย
เว้ยเว้ยเว้ย
แกคันนี้ดูมันรอดูเลยกบ
มาข้าวแล้วกินเลย
哎，快速车快！
เลยเลย
哇！
แต่ตั้งมือยันน่ะคือบ้าเว้ย
คือบ้าไปเลยตั้งมือใจ
นี่ตอนนี้มีอะไร นี่มีอะไรอยู่ไม่ได้อีกกับเราแล้ว
โอเค เลลี่เนาะเลลี่
ไปดอกที่เหรอ
ว่าแต่นี่ไงเด้อ บ้าก็บ้าดวลี่เนาะ
บ้าก็ลีว่าบ้าก็มาบ้านนอกเลียว่าเราเบลเจ
เลยเนี่ย
ดาดีออดตัดตลอดเลยจ้า โคคลีบุ
เสละที่ยอมเสละ ที่ยอม
เลลี่เนาะ
อะไรไม่ได้คือมีเธอแหละอะไรช่วย แล้วมาช่วยด้วย ทุกเลยทุกเนี่ย
ปอยเนาะ
หรือว่าอีก เราสบายจบแล้วค่ะถ้าใครว่ากำลังเอื้อกันก่อน
ไป
ฉันได้ก้อนปอที่เสียไหม
อยู่ใจอ่ะแต่ไปอ่ะวิลลี่ อยู่ใจอ่ะ อีซี่เหรอ
เลยค่อยตันหน่อยเลยนะ ลักกี้แย่ดีละ
อ๋อ ยะ พอทูละโฟนเลย
โอเคเนาะคันนี้เป็นเลกตู้เลปอเลผ่านโดนแล้วเนาะ
แพ้ตุละ
แล้วพอตัวเปลี่ยนเสีย
เล คันนี้ไปเลยตาบุเจอเดือปอโอพายีเดียว เกี่ยวได้ไปเฮตาไลกุยตาตะกอเนาะ
กุยตาเฮติว่าน้องบล็อกแต่บล็อกอะไร
ปอเล่นเนี่ยครับเดี๋ยวแบบคันนี้น่าเต้นอะไรเนี่ย
เอาใจมาว่าเจ้าเขียว
เอามาบ้านเจ้าอีกที่เลยอีกที่เจ้าเลย เอ๊มือมามือมามือมาฮ่าฮ่า
มาแต่ปลามีแบบสามหัวคอ
นี่คือปลาไหมว่าละมูว่าเขา เว้ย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 เฮ้ย เฮ้ยไปแฮปเว้ยกันเลย
ไปแฮ มาเลย
อีโทษโทษโทษ วีที่ปะอีที่เดือ เอ็มลาดิกินอะไรนี่ เจ็บเลย
เจ็บเลย
<laughs>
เมื่อนี่เสียละ
อ่ามึงสิ
ว่าที่ฉันน่ะปนโพสเลวะแล้วก็ ชนะเลยนี่สิ ปนโพสเตนี่เสียละ เล่นได้เนี่ย
ไปโคไปโค โก้
นี่ตะเตือน
ดูเนี่ย น้ำมันจะด้วยยา นี่ก็ได้
哎，把马达来没到的，没个白样的。
เอ๊ะ
哦。
ยายคนนี้จะเนี่ยแล้วมันก่อนมาแล้วพวกเคียว เอาเด็กได้ใจ
哎，这边这哎怪嘛，
นี่สิกลัวมั้งเหรอ พอมีเดซีเชียซี
吃啥嘞？
นี่ก็ล็อกคอซี
嗯，你อะไรเนี่ย
แกได้ไว้ดูที่ชูเนาะนี่สิเกลือกี่เนาะ
那我也是在这住了，
นี่สิเกลือกี่ละ
在这住呢。
1 2 3 start ว่า
在这住呢，
ที่บ้านชูเนี่ยวะ
一个 Paw Htoo，
你们这啥了口？
我掏大路吗？
他能打多我的话讲的，
呀，
你一的了。
我们要记住了去啊！哎，记住了去，记住了去。
老皮哥，老皮你把敲掉了。
有错也一点。哎，1 2 3。
你那个马上过来哟。
มาราคุลินิกี
老远的。
好嘛，
โอเคแค่นี้มาพากิโลเนาะ
那哪里把老张买下来呢？
พากิโลดู อะคลีเจเนาะ
เฮ้ยที่ได้ก็ข้อกล้าเรามาได้
这把人家做了呢。
ป่านนี้ว่าโทรมามันนอน ที่ว่าที่ไปเลย อ๋อโอเล็กวิตาเนี่ยบ้าเฮได้บัวแต่โอเล็กวิตาเนี่ยเนาะเดมือเลย เดมือเลยโอเล็กวิตาเนาะเดว่าบ้าเฮได้บัวเดโมเนี่ยนะโนบหรอจะ
โอ้เลยยังไม่ขี้
อ๋อโอเล็กยังไม่ขี้เนาะเดไปเฮฮาเนาะ โอเล็กไม่กลัวขี้ ไม่กลัวขี้กุยตาเรื่องราวอบหรอ
โอ้ไม่ก็ขี้
อ๋อไม่กลัวขี้เนาะนามาเดมือไม่กลัวขี้จ้ะ
อันนี้ต่อคน
อ๋อ เล่นเลยต่อโคเนาะเอ๊ะ นี่มันน้ำอ่ะ
โอ้ว่าเบอร์ทั
อ๋อว่าเบื่อท่าเนาะว่าเฮฮาแล้วก็อยู่นะว่าด้วย โอเคเนาะจะไปให้ไว้ตลอดเลย ไปหาแล้วก็มือนี้แล้วเนาะโอ้เราดูเราเดมือเดโพเดควาติญามาบ้าก็พอ เนาะ Eh Ni เฮตลอดเลยเดหาแล้วก็มือมา มาจะตอนเนี่ย ตลอดเลยมาจะพามือเนี่ย มามุนะมาจนะ มาบนเนี่ยป่ะสามีว่าเบียร์ว่านับนคนเนี่ยพัด
บ้าไหนอ่ะ
ว้า ที่เนี่ยแคมราแมนเนเซนะ
Teacher
แคมราแมนเนเซลอตีนะเว้
Okay, maja. 1 2 3 go.
ว้าแคมราแมนเนเซนะตีนะเว้ โมเดลนี่แกจานนะล่ะ โมเดลเมื่อดูว่าดูได้กี่เลย ว้าเว้แคมราแมนนอกก็ละเว้
มาเลย nó có lời rồi mà quá lời rồi.
มาว่าแต่ละ ว่าอย่าชมนะแกแคมรามีอย่าคุยกันเลยเวลาคุยเออไปอย่า ที่
Ôi plat tiga le đây.
มามันเนาะมามันเนาะ
Plat tiga rồi mà cho tiga tiga rồi. 1 2 3 I play chết rồi.
Bloody.
1 2 3 go.
เล่นเลยท่อเลยโคโค่ฮาเกลีเนาะ ฮาเกลีเล่นกันเลย
Lên trên lên trên. Lên. Đây. Đây đây cái cô hả? 1 2 3 go. Đập lên tất cả đập lên buồn lên.
มาแล้วก็แล้ว
Ồ, qua đây. Aletti. Ye ba kene tu camera ma.
啊，你听没嘛？听呀听呀，
À.
听呀啦啦，你挂个包呀来，
Thì giờ. Bữa là bên má đi, à tu bên này.
靠啊啊！对，靠对了，你个包了去。
À, đã khó phụ tuổi đấy. Paw Htoo.
ที่ดู
ว่าไงเนี่ยเลยเนี่ยแล้วตอนขี่เต้นเนี่ยมั้ง อันนี้เบ้
อี
ว้าวตัวเล็กไง พอตัวเล็กไงบ้านดูเลยตุ้ยสาวเลย
ยิมเมวายโย
อามีวาอยู่ไหนเด้อโอ้ยเบลนใจอยู่ตัว
โอ้ยไปเลย
เชียท่า
อ๋อใช่ได้
<laughs>
พอกันเลยเนี่ยดูเนาะ เล่นดูพอกันเลย ว้า
Hello. Welcome to Kuita Tiklo.
เนาะ
ตาหาลูกไปเลย
ใจอย่าตัวได้ตัวเนาะ
อืม
ตัวผักเพาะ
กุยตาตัว เอาหัวอีกข้อมูลละ
มาเดี๋ยวโทยหมดว่า
ว่าเดี๋ยวโทย
เล่นดูเนี่ยเลยโดนโทลีเนาะ
อะไรฮะดิวเรื่องนี้ฮะดิว่าโอ้ยที่น้องลูกไปเนาะ
โอเคเนาะแม่ดอเฮหาล็อกเวตะกะเซกลวาเซลเวชนิดก็แกหากุนဒီမနော် อืม
นี่สารุกพอวันนี้สิโท
เน่แม่เน่เซ
Nay Say.
ย
นี่สิ
ยแม่เตหากุวันแกเน่เซหากุนဒီသေးလား
ไม่อยากดีให้เอาเจอมั้ง
อืม
เอาเจอหนูดูก็อีกแค่ที่สิหลังเนาะให้เอาเจอเรือ ให้อยู่เรือให้วันนี้ทัวเรือ อี
โอเค
ตัวนี้อะไรก็
มา
แก
ปอเลยทีวิลลี่
เอาเลยที่วิลลี่
โอ้เฮ้ย
ดูแล้วคันนี้เด้อวิลลี่
เฮ้ย
แม่จะดูคันนี้มาลาลืเล่เล่ก็นี่
โอ้ยเอาเลยทีวิลลี่เนาะคันนี้เด้อ
วิลลี่ตาก็ว่าหลอไปหรือเปล่า
ตอนนี้ Dah Klay ว่าเราไปเกลเนาะไป
เออ
เรกเลยว่าเราไปเกล
บ๊ายบาย
ป้าเตเวละ
มาเตะละ
มาเต
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเตะ
เน่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่ป่ะนี่เก๋
เลบตาโอมูตาเล่ตาเกเซปะ
แล้วปบล็อกเนาะ
นี่เนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
เวลาเดี๋ยวปดมหล่อดูอาเกกลูนี่ตะเล่ตะกี้ว่านะปติญาว่าปเตระเตว่าปโดระบ้าก็บ้าดว่า
โอ้โหเดี๋ยวมา
เล่นอะไรก็รู้ที่ไงล่ะ
อาเปว่าတနီတရဲတရဲတကတာဝတာကနေဖားကညာအခွင့်တန်ညာကပွလာရနာ
บ๊ายบาย
ကိုလည်းနေပါရေ
ตาวิดูขอกว่าเลยตาดอกเสได้วีเคลกจอมาเนาะ ไม่ Dah Klay ตาวิโตลว่ามั้งว่ากูล่ะ ไม่พอถือเคลว่าว่าใครได้ก็มาวีที่ยี่ดิเนาะ
พี่แม่
อีมาอยู่อ่ะ
บ๊ายบายจุ๊จุ